กาญจนบุรี ดารานักแสดงชื่อดัง เกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ ชวนร่วมทำบุญ วิถีศรัทธา ทอดผ้าป่าทางน้ำ หารายได้ช่วยศูนย์สุขภาพพระสงฆ์ที่ป่วยอาพาธ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ ดารานักแสดงชื่อดัง ที่มีผลงานการแสดงมากมายทางช่อง 3 เช่น การแสดงละครซีรีส์ชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพ คุณชายธราธร และพรหมลิขิต เป็นต้น ได้อัดคลิปวิดีโอเชิญชวนแฟนคลับรวมทั้งชาวกาญจนบุรี ชาวไทยทั่วประเทศและทั่วโลกมาร่วมกันบริจาคเงินทำบุญ โดยในคลิปเชิญชวนนั้นระบุว่า สำหรับใครที่กำลังดูคลิปอยู่นี้ ผมอยากจะเชิญชวนมาร่วมทำบุญกันกับงานที่มีชื่อว่า วิถีศรัทธา ทอดผ้าป่าทางน้ำ ที่แม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ 20-21 มกราคม 2567 นี้ โดยในวันที่ 20 มกราคม ผมและเพื่อนๆ นักแสดงทีมฟุตบอลดาราสตาร์ไรเดอร์ เราก็จะไปเตะฟุตบอลการกุศลที่นั่นด้วย สำหรับใครที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้ ก็สามารถบริจาคผ่าน QR Code ได้เลย เราจะนำเงินทั้งหมดไปช่วยพระสงฆ์ที่ป่วยอาพาธ ดังนั้นจึงอยากจะเชิญชวนให้มาร่วมทำบุญกับพวกเรากันเยอะๆ รายงานว่า เนื่องด้วยศูนย์สุขภาพสงฆ์ซึ่งเป็นสถานกายภาพบำบัดฟื้นฟูสุขภาพพระสงฆ์แห่งแรกและแห่งเดียวในภาคตะวันตก ที่สร้างขึ้นด้วยปัจจัยภาคสงฆ์และประชาชน ดำเนินการให้บริการพระสงฆ์อาพาธที่เป็นอัมพฤกษ์หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงต่างๆ อันเกิดจากเส้นเลือดตีบ แตก รวมถึงผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ โดยเปิดดำเนินการรักษามาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบัน มีพระสงฆ์และบุคคลทั่วไปเข้ารับบริการจำนวนมาก ซึ่งยังขาดแคลนเครื่องมือและค่าใช้จ่าย ในการบริหารจัดการศูนย์ เนื่องจากยังไม่สามารถเข้าในระบบได้ ดังนั้น ศูนย์สุขภาพพระภิกษุสงฆ์ในสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 จึงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวกาญจนบุรี จัดทอดผ้าป่าดารา หารายได้เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ และสมทบทุนค่าใช้จ่ายภายในศูนย์สุขภาพพระภิกษุสงฆ์ โดยมีดาราแม่เหล็ก อาทิ เจมส์ จิรายุ ตั้งศรีสุข เกรท วรินทร ปัญหกาญจน์ พระเอกจากละครดังจากช่อง 3 ก๊อต จิรายุ ต้นตระกูล พระเอกเนื้อหอมจากช่องวัน ในวันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2567 มีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมพายซับบอร์ด โดยเจมส์ จิรายุ และก๊อต จิรายุ 2. กิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล ระหว่างทีม VIP กาญจนบุรี พบกับทีมสตาร์ไรเดอร์ นำทีมโดยเกรท วรินทร 3. คอนเสิร์ตเพลงเพราะจากชรัตน์ เฟื่องอารมณ์ ตุ้ย ธีรพัฒน์ ปิง ฟุตตี้ ป้อม ออโตบาน ซึ่งทุกท่านสามารถกระทบไหล่ดารา และร่วมบุญได้ตามช่องทางต่างๆ ดังนี้ 1. บริจาคผ่านบัญชีธนาคาร ของศูนย์สงฆ์อาพาธวังด้ง ธนาคารกรุงศรีอยุธยา หมายเลข 152-1-5 56008-6 พระครูสันติชัยการ 2. ร่วมบุญกับก๊อตจิ และเจมส์จิ ได้ที่ท่าขึ้นไพสปอร์ต วัดถาวรวราราม พระอารามหลวง หรือวัดเหนือ 3. ร่วมบุญกับเกรท วรินทรและทีมสตาร์ไรเดอร์ได้ที่สนามฟุตบอลสมเด็จพระญาณสังวร 4. ร่วมบุญกับศิลปินดัง นักร้องร่วมสมัย ชรัต ตุ้ย ปิง และป้อม และเหล่าศิลปินดารา นักกีฬาคนเก่ง เจมส์ ก๊อต เกรท ซื้อบัตรคอนเสิร์ตใบละ 590 บาท หรือชมคอนเสิร์ตพร้อมอาหารและเครื่องดื่มใบละ 1,500 บาท เหมาโต๊ะ โต๊ะละ 12,000 บาท ณ ฟาร์มม้าชวนัทบองด้ง รายได้ทั้งหมดมอบให้ศูนย์ โดยไม่หักค่าใช้จ่าย แล้วพบกันในวันที่ 20 ถึง 21 มกราคม 2567 นี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 089-411-5363
สวัสดีครับ ผมกินดนัยนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนทุกๆคนนะครับ มาร่วมบุญกับพวกเราทีม Star Rider นะครับ ในงานวิถีศรัทธาทอดผ้าป่าทางน้ำแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในวันที่ 20-21 มกราคมนี้นะครับ ซึ่งวันที่ 20 เนี่ย พวกเรานะครับทีม Star Rider นำทีมโดยคุณเกรท วรินทรนะครับ จะไปร่วมเตะฟุตบอลการกุศลนะครับ ที่สนามกีฬาสวนสมเด็จพระสังฆราชนะครับ เวลา 3 โมงเย็นเป็นต้นไป และนอกจากนั้นนะครับ ยังมีกิจกรรมต่างๆ จากศิลปินดารามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณก๊อตจิรายุนะครับ เจมส์จินะครับ คุณแต้วณฐพรนะครับ ก็ไปร่วมกิจกรรมไปร่วมบุญกับพวกเราด้วย วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนเชิญทุกๆคนนะครับ มาร่วมบุญกับพวกเราถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆนะครับ เพื่อที่จะนำรายได้ทั้งหมดนะครับ ไปช่วยพระสงฆ์ที่อาพาธครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ใครที่สะดวกไปร่วมงานนะครับ ก็ไปเจอพวกเราได้ที่สนามกีฬาสวนสมเด็จพระสังฆราชนะครับ เวลา 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ส่วนใครที่ติดหรือว่าไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับ ก็สามารถบริจาคทำบุญร่วมกันนะครับ ผ่าน QR code ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ขออนุโมทนาบุญสาธุกับทุกๆคนนะครับ สาธุ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน